สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตู้ ปณ.ข่าว 3เราสดจากไร่บุญรอดที่จังหวัดเชียงรายนะครับเรามาที่นี่เพราะว่าเป็นจุดนัดพบในการระดมผ้าห่มที่โครงการหอบไออุ่นจากใต้สู่เหนือนั้นมาที่นี่นะครับและก็กำลังจะกระจายไปยังพื้นที่ต่างๆที่ได้มีการสำรวจกันมาแล้วนะครับซึ่งตอนนี้เรามากันตั้งแต่ช่วงเช้าไม่ว่าจะเป็นขบวนออฟโรดนะครับขบวนดาราพี่ปูปริศนานะครับคุณอาชาสุวรรณปากแพรกนะครับผู้บริหารของฝ่ายข่าวของช่อง3นะครับคุณเป๊ปนภสิทธิ์คุณบุ๋มปนัดดานะครับแล้วก็ขบวน ของทีมข่าวภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้นะครับเราระดมกันมาที่นี่แล้วก็พร้อมที่จะกระจายผ้าห่มกว่า 20,000 ผืนนั้นไปสู่ผู้ที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่ภาคเหนือแล้วนะครับโครงการหอบไออุ่นจากใต้สู่เหนือนี้เป็นโครงการที่ครอบครัวข่าว3เราต้องการที่จะนำน้ำใจของคุณผู้ชมที่บริจาคเงินผ่านมูลนิธิครอบครัวข่าวแล้วก็น้ำใจจากคนใต้ที่จะส่งมาแทนคำขอบคุณชาวเหนือที่เคยไปช่วยเหลือพวกเขาในช่วงวิกฤตน้ำท่วมด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ทางคุณ อัชชาสุวรรณปากแพรกรองกรรมการผู้จัดการสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง3นะครับคุณสำราญฉัตรโท แล้วก็คุณสุพลวิเชียรฉายรองกรรมการผู้จัดการบริษัท BC เทโรมาเป็นผู้รับมอบผ้าห่มและเสื้อกันหนาวที่จะส่งต่อไปยังผู้ประสบภัยหนาวพื้นที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเชียงรายเชียงใหม่น่านพะเยาแพร่ครับและหลายจังหวัดในภาคอีสานด้วยนะครับเรารวมตัวกันหลายรายการนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณจุ๋ม คุณแซคทีวี360องศานะครับรายการตู้ ปณ.ข่าว 3รายการแจ๋วผู้หญิงถึงผู้หญิงนะครับเรียกได้ว่าทุกช่วงข่าวเราร่วมกันสำรวจพื้นที่กันมาแล้วแล้วก็จะกระจายไปยังพื้นที่ต่างๆครับนอกจากนี้เรายังมีอาสาสมัครที่มาร่วมกับมูลนิธิครอบครัวข่าวด้วยไม่ว่าจะเป็นสิงห์อาสาฮอนด้าแล้วก็องค์กรภาคเอกชนต่างๆนะครับที่เราเปิดตัวกันมาตั้งแต่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลารับมอบสิ่งของกันระหว่างทางแล้วก็มารวมตัวที่อาคารมาลีนนท์เมื่อวันที่ 17 ที่ผ่านมาเส้นทางต่างๆที่ ได้นำ ผ้าห่มมานะครับก็จะเดี๋ยวจะนำเสนอไปนะครับซึ่งที่ เชียงรายวันนี้เราเริ่มต้นตอนเช้ากันด้วย 8 องศาเซลเซียสในช่วงเช้านะครับหลังจากที่พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วแล้วก็ 10 องศาเซลเซียสตอนนี้ 16 องศาเซลเซียสนะครับอากาศก็เริ่มอุ่นขึ้นนี่คือที่ราบครับแต่ว่าพื้นที่สูงที่เรากำลังจะนำผ้าห่มเหล่านี้ 20,000 กว่า